เครื่องบินโดยสารของบริษัท Airbus รุ่น เอ สามแปดศูนย์ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจะมีสายการบินชั้นนำเจ็ดแห่ง นำมาให้บริการกับผู้โดยสารกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับสายการบินแห่งชาติบริษัทการบินไทย ได้เซ็นสัญญาสั่งซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ หก ลำเมื่อ เจ็ด ปีก่อน และ ในที่สุดก่อนจะส่งมอบลำแรกให้กับการบินไทย ทางบริษัท Airbus ก็เชิญตัวแทนการบินไทยพร้อมสื่อมวลชนเข้าไปเยี่ยมชมรุ่น Airbus เอ สามแปดศูนย์ ที่โรงงานในฮัมบูร์กประเทศเยอรมนี ผู้สื่อข่าวของเราคุณมนุชาเจอมูลติดตามไปด้วยครับ
ทีมข่าวสาม miti เดินชมห้องโดยสารเครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ ลำแรกของการบินไทยลำนี้ภายในโรงงานเมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีก็พบว่าช่องทางเดินปูด้วยพรมสีม่วงอย่างสวยงาม ช่องเก็บสัมภาระสูง หกสิบ เซนติเมตรถูกติดตั้งครบถ้วน ส่วนห้องครัวสุขาห้องเก็บของเหลือการตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อย เจ้าหน้าที่ Airbus เปิดผ้าคลุมเผยให้เห็นเบาะที่นั่งผู้โดยสารชั้นประหยัดที่ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีความกว้าง สิบแปด นิ้ว เครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ เป็นเครื่องบินโดยสารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งทางบริษัท Airbus ก็ยืนยันว่าสามารถติดตั้งที่นั่งได้สูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบสาม ที่นั่ง แต่ความเป็นจริงแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้สั่งซื้อค่ะ อย่างเครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ ที่การบินไทยสั่งซื้อลำนี้ ได้มีการแจ้งความประสงค์ให้ติดตั้งที่นั่ง ห้าร้อยเจ็ด ที่นั่งเท่านั้น เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้โดยสารค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารชั้นหนึ่งหรือ First Class จำนวน สิบสอง ที่นั่ง ซึ่งเหลือเพียงการติดตั้งเบาะที่นั่งและเชื่อมต่อระบบอุปกรณ์ไฟฟ้า ผู้โดยสารชั้นธุรกิจจำนวน หกสิบ ที่นั่ง โดยชั้นหนึ่งและชั้นธุรกิจเบาะที่นั่งสามารถปรับเอนนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ส่วนที่นั่งผู้โดยสารชั้นประหยัดมีจำนวน สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่ง
Uh, air traffic is growing, it will double over the next fifteen years, and uh, larger aircraft are a solution for congestion at airports. We never stop uh, developing our existing products, but also looking at new technologies and essentially how to produce aircraft that are better for the environment, uh, that cost uh, less uh, for the airlines to operate, uh, and obviously uh, that are satisfying and, uh, and a pleasurable experience for the passengers who fly on them.
เครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ ผลิตด้วยวัสดุพิเศษที่มีน้ำหนักเบากว่าอลูมิเนียมร้อยละยี่สิบ มีความยาว เจ็ดสิบสาม เมตร สูง ยี่สิบสี่ เมตร สิบ เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวเครื่องบิน เจ็ด เมตร สิบสี่ เซนติเมตร ความจุเชื้อเพลิง สามแสนหนึ่งหมื่น ลิตร ระยะทางการบินสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย กิโลเมตร บริหารจัดการเชื้อเพลิงลดค่าใช้จ่ายลงได้ร้อยละสิบห้าถึงร้อยละยี่สิบ ต่อที่นั่ง ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงเสียงรบกวนที่เบาลง กว่าจะได้เครื่องบิน Airbus A สามแปดศูนย์ หนึ่ง ลำ เริ่มต้นจากการผลิตลำตัวเครื่องบินแยกเป็น ห้า ส่วนที่เมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนี กับชิ้นส่วนต่างๆ เช่นล้อปีกที่ผลิตจากประเทศสเปน อังกฤษ และฝรั่งเศส แล้วขนส่งส่วนประกอบลำตัวและชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งหมดไปประกอบที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศส โดยตกแต่งสีเฉพาะส่วนหางเครื่องบินเพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเป็นเครื่องบินของสายการบินใด จากนั้นทดสอบการบินแล้วส่งมาติดตั้งห้องโดยสารรวมถึงตกแต่งสีเครื่องบินทั้งลำที่ประเทศเยอรมนีก่อนจะส่งกลับไปทดสอบการบินครั้งสุดท้ายที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศส เพื่อส่งมอบเครื่องบินแก่ลูกค้าที่นั่น เครื่องบิน Airbus รุ่น A สามแปดศูนย์ เริ่มมีคำสั่งซื้อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเริ่มออกสู่ตลาดการบินเมื่อ ห้า ปีก่อน จนกระทั่งปัจจุบันมียอดสั่งซื้อรวม สองร้อยห้าสิบสาม ลำจาก สิบเก้า สายการบินชั้นนำ โดยทยอยส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว เจ็ดสิบสอง ลำ การบินไทยได้สั่งซื้อเครื่องบินรุ่นนี้จำนวน หก ลำ เพื่อเตรียมนำมาให้บริการเส้นทางการบินจากกรุงเทพมหานครไปยังจุดหมายปลายทางในทวีปยุโรป ยอดการสั่งซื้อเครื่องบิน Airbus รุ่น A สามแปดศูนย์ โดยเฉลี่ยต่อปีสูงถึง ยี่สิบหก ลำนะคะ แต่ว่าการผลิตจนกว่าจะส่งมอบถึงลูกค้าได้นั้น โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สอง ลำต่อ รุ่น A สามแปดศูนย์ ลำนี้ซึ่งกำลังจะเป็นลำแรกของการบินไทย จะเสร็จสิ้นจนส่งมอบถึงการบินไทยได้ก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆปลายเดือนกันยายนปีนี้ค่ะ มนุชาเจอมูลข่าวสาม miti รายงานจากเมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนี